ไปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกันต่อนะครับ เราก็ตอนนี้รถติดมากครับเส้นร่มเกล้า ตอนนี้เพื่อนผมวัยรุ่น Jeeper นะครับ ฟ้าคำรามกับมะขามนะครับ รออยู่บนบนทางด่วน มันโทรบอกว่า เฮ้ยแม่งเข้าจุดพักรถไม่ได้ทำไมอ่ะมันเป็นไรโอ้ยเฮียรถยังติดเลย ตอนนี้มันก็บอกว่าเออเดี๋ยวมันเลยเลยจุดพักรถไปหน่อยนึงเดี๋ยวจอดรอข้างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วเราผมก็เลยแบบเพิ่งเติมแก๊สเสร็จด้วยก็เลยว่ากูต้องรีบวิ่งไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆอ่ะผมพวกผมก็น่าจะไปถึงกันน่าจะมีประมาณเที่ยงนะครับ แต่พวกผมไปกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปวิ่งหา ที่พักด้วย หรือจะหากินกาแฟกินข้าวครับเรื่อยเปื่อยตามภาษาวัยรุ่นด้วย แล้ว กะจะเข้างานสักเย็นๆครับสักสามสี่โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยไปทำทรงกันเท่ๆก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนแหละ แต่ประเด็นเนี่ยที่อยากมาดูคือหนึ่งอยากจะรู้ว่ารถจะมาเยอะหรือเปล่า แล้วก็ อ่ารถที่รถที่มาจอดเนี่ย เราเราก็คิดว่าในส่วนตัวแล้วนะ รถน่าจะสวยๆเยอะน่าเราก็เลยอยากจะไปเก็บบรรยากาศมาให้รับชม ประมาณนั้นอ่ะ แล้วเราก็จะถ่ายให้ดูว่ามันมีรถแปลกๆที่บางคนก็ไม่รู้หรอกว่ารถรุ่นอะไร
Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมพิทักษ์ป่ากับ
ลุงเขียวเจียวจ้าวครับผม
วันนี้นะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปที่งาน Thailand Amarican สี่คูณสี่ นะครับ ที่หาด ดี โอ ดี นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเติมแก๊สอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนัดพบเพื่อนวัยรุ่น Jeeper นะครับ ที่จุดพักรถนะครับ บางปะกงนะครับ ผมนะครับ พิทักษ์ป่านะครับ จะเก็บบรรยากาศภายในงาน Thailand Amarican สี่คูณสี่ นะครับ แล้วก็จะเก็บรถสวยๆนะครับ แล้วก็จะไปดูบรรยากาศที่จัดงานนะครับ มาให้สมาชิกพวก ชาว Jeeper นะครับ หรือพี่น้องในลูกเพจนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็ขอติดตามได้เลยครับ งานนี้บอกเลยว่า รวนแน่นอน ลุงเขียวเจียวจ้าวมานี่คือบอกเลยรวนแน่นอนครับวันนี้ โอเคครับ เจอกันครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังเติมแก๊สอยู่ครับ ก็ พี่ครับ สอบถามนิดนึง
ครับผม
ผมนี่มาเติมแก๊สบ่อยปะ
ขาประจำเลยครับผม
ขาประจำเลยปะ
ครับผม
แต่ปั๊ม แอล พี จี ที่ไหนพี่
เส้นร่มเกล้าครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้า แอล พี จี ครับผม
อ่า ถ้าเจ้าของปั๊มนะครับ เห็นนะครับ สนับสนุนให้พิทักษ์ป่าในการเติมแก๊สเพื่อ
ขอทำได้ไหม
ทำช่องได้นะครับผม
ขอทำได้ไหม
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ทำไงวะทำไงวะ
นะฮะ
ขอบคุณครับ
ทำไง
บอกแล้วนี่ไง
หาทำไง
ลุงเขียวเจียวจ้าวขอทำแล้ว
ปิดเลยปะ
ปิด
อ่าดู
ปิด
แล้ว
ดูต้องขอทำ
แล้วเหรอดึงเหรอ
เห็นนะ
ปั๊บแค่นี้เหรอ
เห็นนะอ่าลวนนะ
อ๋อโอเค
ลวนจนปั๊มแก๊สอะพี่ลองคิดดูดิแม่งมันขนาดไหนพวกผมอะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนัดเจอเพื่อนกันข้างหน้านะครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเลยแช่แช่กาแฟยาวๆ
เราก็ได้พบกับทีมงานแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวจะมีมาอีกหนึ่งคันนะครับเที่ยง ไปเจอที่ร้านกาแฟนะครับ ก็
ไหนอีกคันหนึ่งไหนอีกคันหนึ่ง
ไหนอีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตามมาเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ใครบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปเจอกับพวก อ่าชาว Jeeper ในงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บบรรยากาศมาให้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็พักรถดูดบุหรี่สักแป๊บหนึ่งเพราะเพิ่งมาถึงครับ
เดี๋ยวคอนเซ็ปต์เราอะวัยรุ่น Jeeper อย่าห้าวอะยังไม่พูดเลย
เดี๋ยวรอโมโตเดี๋ยวให้โมโตจัดให้
นี่ไงโมโตอ่ะไอ้โมโตพูดเนี่ย
ประมาณนี้ อากาศตอนนี้นะครับ ร้อนมากน่าจะประมาณสี่สิบองศา นะครับ ต่อ ตัวกล้องอีกแล้วเนี่ย ดูดิ นี่ครับประธานวัยรุ่น Jeeper ไปเร็ว ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อ บอกก่อนไปไหนวะลูก ไปไหนต่อ ยิ้มอย่างเดียวอ่ะกลัวกล้องมาเนี่ยเดี๋ยวรีบไปไหนหรอ
ปากมัน
ครับตอนนี้อยู่ที่ริมทะเลแล้วได้เห็นทะเลแล้วครับ very good ไปไปต่อกัน ก็ตอนนี้นะครับบรรยากาศริมทะเล เราก็ มาพักนะครับ เพื่อจะ หาอะไรกินแล้วก็กินกาแฟก่อนเข้านะครับก่อนเข้าไปในงาน ตอนนี้ก็มาแวะทำทรงกินกาแฟกัน กับชาวคณะนะครับก็มี ฟ้าคำรามมาด้วย แล้วก็ ไอ้ ลุงเขียวเจียวจ้าว นะครับ อากาศวันนี้มันค่อนข้างที่แม่งแบบจะร้อนแบบ ไม่ไม่ค่อยมีลมว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่า
ใช่ครับ
แบบอารมณ์แม่งแบบว่าแบบมันไม่ค่อยแบบมีลมอ่ะอากาศมันร้อนแบบร้อนมากวันนี้ ประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็รอสั่งกาแฟกันอยู่ อากาศ
กินมะพร้าวเปล่า
อะ
มะพร้าวไหม
มึงขึ้นไปปีนให้กูปะล่ะ
ฮะ
มึงขึ้นไปปีนให้กูปะล่ะ
นี่ไงผมเอาไม้พี่แล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ยมะพร้าว
เฮียแต่มันเอามามึงยังตัวป่วนเลย
ไม่กินน้ำกินเนื้อ เดี๋ยวพกใส่รถไปก่อน เดี๋ยวอาปอกให้
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอไม่ไม่เอา
แม่
เอา
แม่
เอา
แม่ลุงเม่นแกล้งหนู
ไม่เอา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 
ทำไมไม่เอาอ่ะ เอาไปเสียวเอาเอา
ไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้ครับก็ มีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนนึงครับเพียงกับพาแม่มาด้วย ครับเหมือนวันหยุดวันวันหรรษาของครอบครัวด้วย ใช่ป่ะเพียงก็ได้พาพ่อกับแม่มาด้วยสวัสดีครับเพียง
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับพ่อมาแม่แม่
มาเลยไม่รู้ไปเดินมา
เหมือนจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบ
พูดกันมาสนุกรถจากแน่น
จริงๆอะนะ อารมณ์แบบว่า พวกผมแบบว่า พ่อสวัสดีครับ จริงๆพวกผมแบบว่าอารมณ์เหมือนว่าประมาณว่าบางทีก็ไม่ได้มางานรถหรอกเหมือนมาเที่ยวกับครอบครัวกันมากกว่าอารมณ์แบบ feel เที่ยวแล้วก็มางานรถด้วย คุ้มครับงานนี้
ก่อน
อ๋อ
มันอยู่ในช่วงก้ำกึ่ง ยังไม่เข้าวันที่ยี่สิบห้า จะปลายเดือน
เราก็ ออกมาจากร้านกาแฟแล้วไป ผมในนามพิทักษ์ป่า มาแล้วครับ นะครับชาวจิ๊บเราก็มาถึงแล้วนะครับตรงนู้นนะครับ ผม คณะวัยรุ่น Jeepper เข้ามาดำเนินการแล้วนะครับ โอเคครับ แน่แน่ เดี๋ยวค่อยไป แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แน่แน่ ผมอาจจะบอกตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเข้ามาคนมันเยอะมันหาของกินยาก
เดี๋ยวเราไปทานข้าวตรงโซนนู้นดีกว่า
เต็มไปดิปะไปวนก่อนไปข้าวก่อนไป
ไป
เดี๋ยวมานะครับไปวนกลับไปเร็วเร็ว สวัสดีครับเฮียหมู ป้าโฟ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาพี่ ไม่กินข้าวเลยเนี่ยผมรวยอยู่กินข้าวก่อนเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ไอ้ ไอ้ เร็ว ไปดิ ไปกินข้าวก่อน
สวัสดีครับพี่
ผมในนามพิทักษ์ป่าแล้วเดินมาป่วนไปกินข้าวก่อน
ไปไปนอนไหนกัน
กินข้าวหาข้าวกินก่อน
อย่าเที่ยวขับลงทะเลนะ
หลงแน่นอนบอกเลยรวน เดินไปหาอะไรกินกันดีกว่า นะครับ นี่ทำอะไรเนี่ย เมื่อกี้เจอไอออฟไอออฟบอกว่าอย่าไปลงทะเลนะ
ดูดเหรอ
ไอออฟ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 ที่ซื้อเต็นท์อ่ะ โอ้โหพ่นยางดำเย็ดเด้อ ของงานรถโชว์
ไม่ใช่ มันจะพ่นแต่ เพิ่งได้ ดี ไอวายมา
เราค่อยมาพ่นเออไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนพี่ไหม
นี่ดูดิพ่น พวกผมอะพี่แค่งานอะมันไม่ใช่งานรถลุยมันเอารถมาจอดโชว์กันตอนนี้ยางต้องดำนะครับบอกไว้ก่อนวัยรุ่นลงไปซื้อ ดี ไอ วาย มาเลยไอ้เหี้ยโคตรมันปะกินข้าวก่อน
เอาพี่กินข้าวก่อนพี่ เดี๋ยวแป๊บเดียว
นี่ก็ถึงแล้วครับ อู้หาดแบบเชื่อไหมว่าหาดยาวมากอุ้ยล่องนี้น่ารถไปลงที่ไหนเลยนะ บรรยากาศครับตอนนี้ก็ลมโชยๆนะ ก็โอเคนะครับท้องฟ้าวันนี้เปิดดีแล้วก็ นู่น งานจัดอยู่ตรงนู้นนะพี่จริงๆอ่ะวันนี้มันจะมีสองงานก็คือเหมือนจะมีงานแบบคล้ายๆรถ camp car รถตู้ camp car ด้วยแล้วก็มีงาน Thai American นะ แล้วหาดมันยาวมากยาวยันนู่นเลย นะครับ ก็เดี๋ยว พวกเรากินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปจอดกันตรงนู้น ไปจอดหาพวกเพื่อนสมาชิกชาว Jeeper ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยแวะ ร้านอาหารราชนาวีเพื่อกินข้าวก่อนไม่ไหวพี่หิวจริงๆอากาศแม่งแบบแม่งร้อนมากอะ แต่ก็คือลมมันก็ยังเหนือว่า โชยเบาๆนะก็ยังมีลมแบบ ลมลมโชยแต่อากาศมันร้อน อืมตอนนี้น่าจะประมาณสามสิบแปดถึงสี่สิบองศา นะครับ นี่ก็ อยู่ร้านอาหารแล้ว หาข้าวกินก่อนพี่ไม่ไหวหิว ครับบรรยากาศ นี่ก็ ตอนนี้ก็ยังรวนกันอยู่เรื่องสั่งอาหารว่าเราจะกินอาหารอะไรกันดี
เอากะเพราทะเลครับ
โอ้แน่นอนจริงๆ เดี๋ยวพี่ทนายเข้าไปจอดข้างหลังแล้วของพี่ก็จอดโชว์ตรงเนี้ย
โอเคครับ
พอรถมันหล่อพี่ถ้ารถมันหล่อต้องจอดตรงเนี้ยใช่ไหมพี่ เราลานไปที่ไหนนี่วุ่นวายหมด ส่วนงานครับเหมือนเดิม ส่วนงานครับส่วนงานอีกแล้ว เออ เฮียอย่างปวน แน่แน่
ตกนะ
อ่า
ตามเหตุการณ์ก็ รถกำลังหลั่งไหลเข้ามา
อ่า
ดูจากแผนบรรยากาศครับรถก็วิ่งเข้ามาเรื่อย
อ่า
มีทั้งใหม่และก็เก่าและลึก
ผมเจอสเกล
สุดยอดมาก
ครับ
วันนี้เราก็มีความยินดีที่ได้พบกับพี่ทนายครับครับผม
หัวจ่ายหัวจ่ายพี่ผมเรียกหัวจ่าย
หัวจ่ายมาจากเพชรบุรีนะครับเดินทางแม่งเกือบสองวัน
เพชรบุรีพี่ธนาย
เดี๋ยวเราพาไปดูรถดีกว่า
แล้วก็ แล้วก็ถอยหลังขึ้นด้วยนะเออไม่เดินหน้าด้วยถอยหลังขึ้น
อ่าไปด้วย นี่ แพนไปเลยไม่ว่าจะเป็นเชฟวี่
อ่า นี่ก็
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีใครออกแล้ว
อ่าตรงนี้ก็ได้จริงๆอะนะ
เนี่ยครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ กำลังสนุกเลยครับรถ จริงๆก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นรถอเมริกันอย่างเดียวเป็นรถญี่ปุ่นก็มีมานะครับไม่ว่าจะเป็นแลนด์โรเวอร์ก็มีมาเหมือนกัน นะครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ สวัสดีครับพี่อ่า นี่ครับแลนด์โรเวอร์ก็มานะครับเออ นี่ครับ มาจากเพชรบุรีครับทนายจิ๊บนะครับ จริงๆเขาก็จะมีจุดนะจุดแบบบรรยากาศนะก็จะมีแบบว่าใครอยากรถใครอยากจะลองของหน่อยมีมีรถแบบว่ามีอาวุธหน่อยอยากจะปีนขึ้นมาอยากจะเอาขึ้นมาเล่นก็มีให้เล่นนะครับเล่นกันยับหมดแล้วเนี่ยครับ นะครับก็ประมาณนี้ สนุกดีครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไป ป้าป๋าครับ คันนี้โหดมาก
ตรงข้ามกับประตูครับมันจะอยู่ตรงด้านด้านหลังของเจ๊
ตรงนี้ไหนบ้าง
เขาไม่ได้จอดหน้าหน้านั่นแหละ
ครับ สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
อ้วนมา
สวัสดีครับผมพิทักษ์ป่าหรือบิ๊กครับวัยรุ่นมินบุรีครับ
เอาละครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ โอ้นี่คันนี้ครับยางโตมาก บรรยากาศประมาณนี้ อันนี้ก็ พี่โต้งหนึ่งศูนย์แปดกับพี่ทนายเขาก็ยืนคุยกันนะครับไป ฮึด
ถ่ายไม่สวยเลย stop แล้วถ่ายใหม่
อันนี้ก็จะเป็น Jeep นะครับอ่ารูบิคอนนะครับเป็นรถใส่ฝันของผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้มาก
เขาลุมอะไรกัน
อันนี้ก็จะเป็น Jeep cherokee นะครับไม่รู้เขาลุมอะไรกันนะครับ ไม่รู้เขาลุมอะไรคาวีกันนะครับ
ดูน้ำมันเนี่ย
ดูน้ำมันนะครับอันนี้คือรถคุณคาวีนะครับมือชัตเตอร์
เขา เขาเติมไอ้
ของเรา
ไอ
เอาเอาหันหันห้น้าให้ให้ป้าเร็วป้าถ่ายเร็วป้า bye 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 เร็ว bye bye เร็ว
เป็นไม่ถูก
บรรยากาศก็ประมาณนี้
พี่สวัสดีครับ
ป้า
ผมดำเนี่ย โต้งครับโต้งจิ๊บหนึ่งศูนย์แปดครับ
พี่โต้งหนึ่งแปดนะแดงปึ๊บ บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่คือรถแม่งเยอะมากตอนเนี้ย คือแบบรถเยอะจริงๆแล้วแบบหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นรถอเมริกันจะเป็นรถแลนด์โรเวอร์โตโยต้าหรือเป็นค่ายญี่ปุ่นตอนนี้คือแม่งหลากหลายหลากหลายมาก นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ คือ แต่ผมชอบคันนี้มากเลยไม่รู้ว่าผมชอบคันนี้จริงๆนะส่วนตัวมันดูแบบมันดูขลังๆเนี่ย
นี่คนคนแรกที่ผมรถอเมริกันก็รถพี่เขาเนี่ยแหละ
เอาเอาธงไว้ธงไว้ ได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ย
อเมริกันสี่คูณสี่ก็จะเป็นอารมณ์เนี้ยครับ ผมชอบมากเลย
ไอ้ท้ายเลย ไอ้ท้ายเลย
ไม่ไม่เราเคยเจอที่โน้นเหรอวะ
ที่ไหนป๋าเคยเจอที่ไหน
เออไอ้เดอะตียัดอ่ะ
ใช่ครับผมเป็นคนจัดงานป๋าใช่สวัสดีครับผมจำป๋าได้
เออ
ใช่
และไอ้ cherokee ขึ้นจากฟังเนี่ย
อะไรครับ
cherokee ขึ้นจาก
ตอนนี้ก็แบบอารมณ์แบบตอนเนี้ยไม่รู้ว่านักดนตรีเขากำลัง set set up อยู่เพื่อจะเล่นนะแต่เขาไม่รู้ว่าจะเล่นเมื่อไหร่ได้อีกสักพักหนึ่งครับ แล้วก็ผมก็พาเดินดูบรรยากาศนี่ก็พี่วิสา พี่ คือถ้าพี่วิสาเนี่ยถ้าใน Jeep cherokee พี่วิสาเขาทำลานกางเต็นท์อยู่นะครับ
หน้าดอกกายครับ
หาหาดอกกายนะพี่วิสาทำลานกางเต็นท์อยู่ โอเค แล้วก็อันนี้ก็พี่นิพนธ์ครับระยองครับเนี่ยครับอะไรจิ๊บถามได้เลยพี่นิพนธ์เลยคนนี้เลย แล้วแอบมาด้วยนะบางคนไม่รู้จักนะพี่นิพนธ์มานี่ นี่ครับพี่นิพนธ์คือคนนี้เลยผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
ยินดีครับก็
ยินดี
ขอให้สนุกครับ
สนุกพี่ใช่
ขออย่างเดียวฝนจะตก
ฝนจะตกใช่ไหมพี่ ก็ ลานกลางเต็นท์ไอ้เนี่ยหาดดอกกายพี่วิสานะครับ เดี๋ยวไปจัดแก๊งวัยรุ่นเขาพี่หมู JEEPPER เขาพาคณะวัยรุ่นมาป่วนซื้อเสื้ออีกแล้ว
ระดับที่สอง แต่เนี่ย
ป๋า พี่ป๋าไปไหนหมดแล้ว
เอ็กซ์ แอล ค่ะ เล็กสุดก็คือ เอ็กซ์ แอล
ต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์นะครับ เอ็น อ Thailand นะครับที่มอบน้ำมันเครื่องนะครับให้กับทางแม่งานทำกิจกรรมตอนเล่นเกมนะครับ
เลยพี่ต้น มอบเลย
อีกหน่อยหน่อยอีกหน่อย
ขวาขวาหน่อยขวาหน่อยโอเค ไปหลังไหมอ่ะหลังไหมเอาติดแล้วไม่ได้ เอาได้วิ่ง อ่า
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้วถอยหลัง ถอยหลังให้ลงเออไปไปไปเร็วเดี๋ยวพลิกเออ ขวา ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง ขวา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 
ถอยหลังหน่อยนึง
กระแทกขึ้นเลยกระแทกขึ้นเลย ย้อนย้อน
ไปไปไป
ไปอีกไปอีก ไปอีกมามามาเบรกเบรกโอเคค่อยๆหย่อนลง
โอ้ย
ซ้ายหน่อยซ้ายมาหน่อย
ถอยหลังหน่อยก็ได้แล้วส่งนิดนิด
ซ้าย ซ้าย
มาปีนขึ้นเล่นๆกันนะครับ ทำลายรถเล่นกันนะครับผมโคตรมันน่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
อ้าวลายต่อไปคันต่อไป
นี่มาแล้วถอยหลังขึ้นด้วยเอ้ย ถอยหลังขึ้นด้วยดูเป็นไง ดูจี๊ปเป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้พี่
จะยอมเป็นหน้าแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ยอมยอมไม่ได้พี่นี่ก็เป็นโซนเจ้าคุณปู่ของพี่ๆเขานะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
มาจากไหนครับพี่พี่
เดี๋ยวจะบางบุรีครับ
อ๋อมาใกล้ๆครับนี่ มาครับจิ๊บนะครับ ซี เจ เจ้าคุณปู่
จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่พูดหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดดอกเลงใจ จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟ